สวัสดีครับผู้ชม GTR Max ผมอยู่กับ MG5 รถซีดาน B segment ที่หลายๆคนรอคอยหรือว่าอาจจะมีการผ่านหูผ่านตามมาบ้างแล้วต้องบอกว่าตัวจริงเนี่ยสวยงามน่าดูเลยทีเดียวเราไปดูกันว่าการปรับโฉมแบบ All New ทั้งคันรอบนี้มีอะไรบ้างไปดูรายละเอียดกันเลยครับ อย่างแรกที่เรารู้สึกว่าสะดุดตาก็คือไซส์ของตัวรถครับตัวรถเขาเนี่ยเป็น B segment ที่คันดูแล้วขนาดใหญ่กว่า B segment ปกติเดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากด้านหน้าดีกว่าครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าอย่างที่เห็นจะเป็นสีดำขนาดใหญ่แล้วก็ตะแกรงก็จะไม่เหมือนกับของ MG ในรุ่นปกติที่เราเห็นก็คือมีการเปลี่ยนลวดลายใหม่นะครับผมแล้วก็เป็นโลโก้เหนือโลโก้เนี่ยที่สังเกตเห็นเราจะเห็นได้ว่ามีกล้องหน้ามาด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของระบบความปลอดภัยกันถัดมาที่ชายล่างครับช่องกลางนะครับก็จะเป็น ช่องรับลมเหมือนกันตัวชายล่าง ถูกแต่งไว้ด้วยลาย Kevlar ไฟหน้าจะเป็น LED พร้อมด้วย Daytime Running Light นะครับถูกแบ่งไว้2ตำแหน่งนะครับถัดลงมาก็เป็นครีบดักลมทรงสปอร์ตนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยไม่ ได้เจาะช่องไว้นะ เรามาดูเส้นสายของตัวรถด้านข้างกันบ้างนะครับ ทำให้ดูมีความลู่ลมแล้วก็มีมิติจากเส้นของแนวสะโพกนะครับและที่ลากมาตั้งแต่ไฟหน้า จนถึงมือจับประตูหลัง นี่คือหนึ่งเส้นและอีกเส้นหนึ่งก็คือสันแนวสะโพกที่ลากขึ้นมา ชนไฟท้ายครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับก็จะเป็น LED เช่นกันนี่3ดวง นะครับแล้วก็ในตำแหน่งของไฟถอย ถัดมานะครับเราจะเห็น ชุดทับทิมสะท้อนแสงที่ถูกติดตั้งไว้ด้านข้าง พร้อมด้วย ตัวชายล่างสีดำ กับ วัสดุ เหมือนท่อไอเสีย นี่ ทำเป็นเหมือนชุด body part ไปในตัวเลยนะครับผม ด้านท้ายถัดขึ้นมาก็จะเห็นโลโก้ MG5 แล้วก็คันนี้จะเป็นตัวท็อปมี iSmart นะครับมาดูห้องเก็บสัมภาระกันก่อน ตัวสวิตช์เป็นแบบสวิตช์ไฟฟ้ากดเปิดนะครับแล้วก็ ห้องสัมภาระมาดูใกล้ๆเลยครับมีความลึกมาก ในส่วนของยางอะไหล่นะครับ MG5 ใหม่ ไม่มียางอะไหล่แต่ว่าเป็นชุด ปะยางมาให้นะครับผมพร้อม ปั๊มลม ครับเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด 114 แรงม้าที่ 6,000 รอบนะครับ พร้อมด้วยแรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบ ส่งกำลังด้วยเกียร์ CVT 8 สปีดครับผม
ช่วงล่างของเจ้า MG5 นะครับ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าหลัง ในส่วนของล้อและยางนะครับ จะได้ล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว ลายใบพัด 5 ก้าน ยางขนาด 215 50 17 สำหรับในส่วนของระบบความปลอดภัย MG5 ให้กันมาแบบเพียบ ไม่ว่าจะเป็น ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรกแบบ EBD ระบบเสริมแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ระบบป้องกันการไหลของตัวรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรก ระบบควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้งด้วยความเร็ว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลหรือ traction control ระบบเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง นอกจากนี้ยังมีกล้องมองภาพ 360 องศา และถุงลมนิรภัย 6 จุดครับ
ครับเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารของ MG5 นะครับ ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างดูสปอร์ตนะครับเริ่มจากที่แผงหน้าปัดมีการไล่ระดับนะครับ ข้างบนเนี่ยแดชบอร์ดแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่soft touch แล้วนะครับ เป็นพลาสติกอัด กุญแจที่ให้มานะครับ จะเป็น keyless นะครับการสตาร์ท on เครื่องยนต์ด้วย push start ที่มาตรวัดก็จะเห็นว่า ฝั่งซ้ายมือ เป็นวัดรอบความเร็ว ฝั่งขวามือ เป็นวัดรอบเครื่องแล้วก็ตรง display ตรงกลางเป็นบอกรายละเอียดต่างๆ ของตัวรถนะครับ พวงมาลัย ครั้งนี้ ทรงเหมือนของ ZS ฝั่งขวามือของพวงมาลัยเป็นชุดควบคุมการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นการควบคุมชุดเครื่องเสียงครับ ทีนี้มาดูจอตรงกลางครับ จอกลางนะครับเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วนะมีลูกเล่น ปึ๊บ บอก GPS ใช้งานง่าย ลงมานะครับเป็นตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นลายอลูมิเนียมสวยงามเลยดูมิติเขาเป็นลายเส้นนะครับ ชุดควบคุมอุณหภูมินะครับผม นะแล้วก็ไล่ฝ้า เปิดแอร์ปิดแอร์ แล้วก็ปุ่มเมนู home ปรับ เสียงลำโพงนะครับผมแล้วก็ช่องแอร์อยู่ด้านล่าง 2 ช่อง ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์กับช่อง เชื่อมต่อ USB แล้วก็มีนี่ power outlet ด้วยนะครับ ถัดมาเป็นชุดคอนโซลกลาง นะครับ หัวเกียร์ก็ยังเป็นยูริเทนอยู่ แต่ว่าอยากให้สังเกตว่าเขาได้เบรกมือไฟฟ้ามาแล้วกับ auto brake hold นะครับ แล้วก็ ต่อด้วยช่องวางแก้วสองใบ แล้วก็คอนโซล ชุดคอนโซลกลางก็ ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ใส่ของได้กระจุกกระจิก ในส่วนของแผงข้างนะครับ ที่เราเห็นก็จะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปที่มีลวดลายกราฟิกอยู่นะครับผม แต่ตรงนี้จะเป็น soft touch วัสดุจะถูกตัดด้วยสีแดงจับคู่กับสีดำนะครับ ทีมการตกแต่งภายในเขา ต่อกันที่เบาะนั่งเป็นแบบปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับผม นี่อันนี้ปรับตามที่ผมนั่งนะ แล้วก็พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ สำหรับแผงบังแดดมีกระจก พร้อมหลอดไฟให้ทั้งสองหน้าสองข้างนะครับ แล้วก็สวิตช์เพดานก็จะมีชุดสำหรับปิดเปิดมูลูปมานะครับผม แต่ว่าตอนปิดเสร็จปุ๊บยังต้องรูดอยู่ แต่เปิดเป็นออโต้หมด พร้อมด้วยไฟส่องสว่างนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับผมจะแจ้งนิดนึงว่าแผงประตูเนี่ย ก็ยังเป็นวัสดุพลาสติกอัดขึ้นรูปเหมือนกัน แต่ว่าลวดลายก็ยังเหมือนกับทางประตูหน้าด้านหน้านะครับ เบาะนั่ง ทำได้ดี วัสดุเป็นหนังเหมือนจะหัวติดนะครับ แต่ว่าเขามีการเว้าหลบมาให้ ซึ่งผมเองสูง 180 ก็ อันนี้บอกเลยว่านั่งอาจจะอึดอัดด้วยความที่ว่าเขาเป็นสีดำด้วย แต่ถ้าคนมีขนาดตัวเล็กๆหน่อยสัก 170เนี่ยผมถือว่านั่งได้สบาย เพราะว่าดูช่วง legroom ที่เหลือนะครับ นี่คือนั่งเต็มสะโพกติดนะ จากขนาดกระดาษ A4 เหลืออยู่กันประมาณนี้ แล้วก็ มาด้วยช่องแอร์หลัง เขาเป็น B segment ที่มีช่องแอร์หลังให้มาด้วยนะครับ นี่แล้วก็สำหรับเบาะนั่งผมถือว่านั่งได้เต็มก้น คนที่นั่งตำแหน่งที่ 3 และที่ 4 จะสบาย แต่เดี๋ยวเราจะนั่งตำแหน่งที่ 5 ให้ดู ผมมองว่าตำแหน่งที่ 5 เนี่ย อาจจะต้องเหมาะกับเด็ก หรือคนตัวเล็กๆเลยทีเดียวมีความสูงอยู่ประมาณ 160 อย่างเงี้ยจะนั่งสบาย เพราะว่า เนื่องจากว่าเขามีพนักพิงศีรษะมาให้ด้วย
MG5 นะครับ มี 3 รุ่นย่อยด้วยกันก็คือรุ่น C รุ่น D และรุ่น X ครับ พร้อมสีตัวถัง 6 สีได้แก่ สีเหลือง Nuclear Yellow สีขาว Arctic White สีดำ Black Night สีเงิน Silver Metallic สีแดง Scarlet และสีเทา Metal Ash Grey ครับ
ครับและทั้งหมดนี่คือ MG5 ซึ่งแน่นอนเมื่อเปิดราคาเนี่ยเขาจะเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีฟังก์ชันและอุปกรณ์ต่างๆ ให้มาแบบคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ต้องขอขอบคุณที่ติดตาม GT-R MAXX ขอบคุณครับ